พระคำคือชีวิต
วันนี้จะศึกษาบทที่ 20 ครับ ลูกาบทที่ 20 บทนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่องค์พระคริสต์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มพระองค์อยู่ในเมืองนี้3วันโดยไม่ค้างคืนก็หมายความว่าเช้ามาเย็นกลับ พระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างที่เราเรียกกันว่าเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตพระองค์ร้องไห้ถึงเมืองนี้ จากนั้นก็มีเหตุการณ์ชำระพระวิหารเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้ในบทที่ 20 ครับเป็นการเผชิญหน้าของพระคริสต์กับผู้นำทางศาสนา มีผู้สงสัยในสิทธิอำนาจของพระองค์ซึ่งทำให้เกิดอุปมาเรื่องสวนองุ่นตามมา จากนั้นพระองค์ก็ถูกตั้งข้อสงสัยในเรื่องการเสียสวยให้แก่ซีซ่า และพวกสดุสีสงสัยเกี่ยวกับพระองค์เรื่องการฟื้นคืนพระชน และท้ายที่สุดครับพระองค์ตั้งคำถามกับพวกธรรมาจารย์ การท้าทายสิทธิอำนาจขององค์พระคริสต์บทที่ 20 ข้อ 1-3 บอกว่า วันหนึ่งเมื่อพระองค์กำลังทรงสั่งสอนคนทั้งปวงในบริเวณพระวิหารและประกาศข่าวประเสริฐพวกมหาปุโรหิตพวกธรรมาจารย์และพวกผู้ใหญ่มาพบพระองค์และทูลพระองค์ว่าจงบอกพวกเราเถิดว่าท่านมีสิทธิอันใดจึงทำเช่นนี้ใครให้สิทธิแก่ท่าน พระองค์ตรัสตอบเขาว่าเราจะถามท่านทั้งหลายสักข้อหนึ่งด้วยจงตอบเราเถิด พระเยซูเข้าไปที่พระวิหารในเหตุการณ์ครั้งนี้เข้าไป3วันนะครับแล้วก็สั่งสอนประชาชน เราเหตุการณ์ก็ดำเนินมาจนถึงที่ มีการจับกุมพระองค์ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเทศกาลปัสกา พระองค์ใช้วิธีการของนักปราชญ์ชาวกรีก คือโซเครติสในการตอบคำถามด้วยคำถามและนี่เป็นคำถามของพระองค์นะครับข้อ 4 คือบัพติศมาของยอห์นนั้นมาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์ นี่เป็นคำถามข้อหนึ่งที่ผู้นำทางศาสนาไม่สามารถตอบได้โดยไม่ตำหนิตนเอง พวกเขาก็ออกไปและตัดสินใจตอบคำถามนี้ ข้อ 5 ถึงข้อ 8 เขาจึงปรึกษากันว่าถ้าเราจะว่ามาจากสวรรค์ท่านจะถามเราว่าเหตุไฉนจึงไม่เชื่อยอห์นเล่าแต่ถ้าเราจะว่ามาจากมนุษย์คนทั้งปวงก็จะเอาหินขว้างเรา เพราะเขาทั้งหลายถือกันว่ายอห์นเป็นผู้เผยพระวจนะเขาจึงทูลตอบว่าไม่ทราบว่ามาจากไหน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราจะไม่บอกท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าเรากระทำการนี้โดยสิทธิอันใด คำถามของพวกเขาแสดงถึงความไม่สัตย์ซื่อและไม่จริงใจ ถ้าพวกเขายอมรับก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับยอห์นบัพติสโตอย่างแท้จริงพวกเขาก็ต้องยอมรับองค์พระคริสต์ด้วย หากว่าเขาเชื่อยอห์น พวกเขาก็ไม่ควรสงสัยในสิทธิอำนาจขององค์พระคริสต์ คำอุปมาเรื่องสวนองุ่นข้อ 9 ข้อ 10 ฝ่ายพระองค์ตรัสคำอุปมาให้คนทั้งหลายฟังดังต่อไปนี้ว่ายังมีชายคนหนึ่งได้ทำสวนองุ่นและให้ชาวสวนเช่าและก็ไปต่างประเทศเสียช้านาน เมื่อถึงเวลาแล้วจึงใช้บ่าวคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนนั้น คนเช่าสวนเหล่านั้นเพื่อเขาจะได้ให้ผลองุ่นเป็นส่วนแบ่งแก่บ่าวนั้นบ้าง แต่คนเช่าสวนนั้นได้เฆี่ยนตีบ่าวคนนั้นและไล่ให้กลับไปมือเปล่า เจ้าของสวนองุ่นส่งคนรับใช้ไปหาคนเช่าสวน อยู่เรื่อยๆเพื่อดูเหตุการณ์เป็นอย่างไร เขาก็ส่งไปทีละคนทีละคน แล้วทุกคนก็ถูกเฆี่ยนกลับมา พระเจ้าส่งผู้พยากรณ์คนแล้วคนเล่าไปหาอิสราเอลและพวกเขาก็ถูกอิสราเอลปฏิเสธ ผู้พยากรณ์หลายคนถูกหินขว้างถูกฆ่า ที่สุดพระเจ้าพระบิดาก็ส่งพระบุตรของพระองค์ไป พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์กำลังบอกกับพวกผู้นำทางศาสนาอย่างตรงไปตรงมาในสิ่งที่อยู่ในใจและความคิด ของพวกเขา พวกเขากำลังจะจับพระองค์ตรึงกางเขน และพระเจ้าก็อนุญาตให้เกิดขึ้น ข้อ 17 ฝ่ายพระองค์ทรงเพ่งดูเขาและตรัสว่าเหตุฉะนั้นพระวจนะซึ่งเขียนไว้นั้นหมายความว่าอย่างไรกันซึ่งว่าศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียยังได้เป็นศิลามุมเอกแล้ว พระเยซูกำลังบอกพวกเขาว่าพวกเขาสามารถฆ่าพระองค์แต่ไม่สามารถทำลายพระประสงค์ของพระเจ้าได้ ศิลาซึ่งพวกเขาทอดทิ้งจะกลายเป็นศิลามุมเอก นี่เป็นการทำนายที่ชัดเจนว่าพระองค์จะถูกปฏิเสธ และจากนั้นจะ เป็นผู้ที่มีชัยชนะครับ ข้อ 18 ผู้ใดล้มทับศิลานั้นผู้นั้นจะต้องแตกหักไป แต่ศิลานั้นจะตกทับผู้ใดผู้นั้นจะแหลกละเอียดไป เรามาถึงพระเจ้ามีพระผู้ช่วยรอดมาในฐานะคนผิดคนบาป มาในสภาพที่จิตวิญญาณแตกสลาย เมื่อเราเชื่อศรัทธาสำนึกในสิ่งบกพร่อง เราก็อยู่บนฐานที่ไม่มีใครวางได้ คือศิลานั้นหมายถึงองค์พระคริสต์ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อ11บอกว่าเพราะว่าผู้ใดจะวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้วนอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์ ผู้พยากรณ์ดาเนียลในพระคัมภีร์เดิมได้บอกถึงศิลานั้นซึ่งจะปรากฏในวันพิพากษาทุกชาติจะปฏิเสธ ในดาเนียลบทที่2นะครับเรื่องที่พระคริสต์ตรัสในอุปมานี้ก็ชัดเจน พระเยซูถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการเสียส่วยให้ซีซ่าข้อ 19ฝ่ายพวกธรรมาจารย์และพวกมหาปุโรหิตรู้อยู่ว่าพระองค์ได้ตรัสคำอุปมานั้นกระทบพวกเขาเองจึงอยากจะจับพระองค์ในเวลานั้นแต่เขากลัวประชาชน เราเห็นได้ว่าผู้นำทางศาสนาเข้าใจประเด็นอุปมาของพระคริสต์นะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าคนมากมายในโบสถ์ทุกวันนี้พลาดประเด็นนี้ไป ข้อ 21 คนเหล่านั้นจึงทูลถามพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่ว่าท่านกล่าวและสั่งสอนล้วนแต่ความจริงและไม่ได้เลือกหน้าผู้ใดแต่สั่งสอนทางของพระเจ้าจริงๆบอกถึง การเป็นคนสองหน้าของพวกผู้นำศาสนา ข้อ 22 การที่จะส่งส่วยให้แก่จักรพรรดิซีซ่านั้นควรหรือไม่ ผู้หนึ่งนะในพวกเฮโรดนะครับตั้งคำถามเนื่องจากว่าพวกเขาต้องการกำจัดซีซ่าและก็ยกตระกูลเฮโรดขึ้นเหนือ อิสราเอล ข้อ 23 24 ฝ่ายพระองค์ทรงหยั่งรู้อุบายของเขาจึงตรัสแก่เขาว่าจงให้เราดูเดนาริอันเหรียญหนึ่งเถิดรูปและคำจารึกนี้เป็นของใครเขาทูลตอบว่าของซีซ่า คำถามของพวกเฮโรดตั้งขึ้นมาเพื่อหลอกล่อองค์พระคริสต์ให้หลงติดกับ แต่พระองค์ไม่ ติดกับของเขานะครับ ถ้าพระเยซูตอบว่าใช่ ส่งสวยแก่ซีซ่า พระเยซูก็เหมือนกับยกซีซ่าเหนือผู้นำอิสราเอลคือโมเสสและพระเมสสิยาของอิสราเอล ถ้าพระองค์ตอบว่าไม่คือการไม่เสียสวยแก่ซีซ่านะครับพระองค์ก็ ถูกโรมจับกุมในข้อหากบฏ วิธีที่พระเยซูใช้ในการจัดการกับคำถามนี้เป็นผลงานชิ้นพิเศษครับ พระองค์ก็หาเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเดนาริอันข้อ 25 ครับ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่าและของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า พวกเขากำลังใช้กฎหมายของจักรวรรดิโรมัน อย่างนิ่มนวล โรมสร้างอำนาจและสิทธิพิเศษตั้งกฎหมายและกฎระเบียบโดยใช้มาตรฐานของตนเองพระเจ้าประทานบางสิ่งเพื่อให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยเช่นกัน พระองค์จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกแสงสว่างอากาศน้ำและวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างถนนและก็เหรียญ มีอยู่สองประการในชีวิตที่คนเราต้องรับผิดชอบ มนุษย์มีธรรมชาติฝ่ายโลกและสวรรค์ มนุษย์มีความรับผิดชอบทั้งต่อกายจิตและวิญญาณ ประชากรของสวรรค์ก็ต้องเสียภาษีด้วยนะครับเป็นพลเมืองที่เคารพกฎหมายอยู่ประเทศไหนก็ต้องเคารพกฎหมาย และปฏิบัติตามกฎหมายนั้น ผู้สัญจรบนโลกนี้ก็ควร วางมัดจำไว้เพื่อความมั่งมีชั่วนิรันดร์บนสวรรค์ด้วยเช่นกัน พระเยซูไม่ได้ตรัสสิ่งใดกับสดุสีในเรื่องการฟื้นคืนพระชนก็ 27 28 ยังมีพวกสดุสีบางคนมาหาพระองค์เขาทั้งหลายว่าการฟื้นขึ้นจากความตายนั้นไม่มีเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าโมเสสได้เขียนสั่งข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าถ้าชายผู้ใดตายและมีภรรยาแต่ไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้นั้นไว้เป็นภรรยาของตน เพื่อสืบเผ่าพันธุ์ของพี่ชายไว้ เหตุการณ์ที่สดุสีบางคนถาม พระเยซูนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การที่ผู้ชายเสียชีวิตและไม่มีลูก ให้น้องของเขาเนี่ยรับพี่สะใภ้เป็นภรรยานะครับเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติข้อ25ข้อว่าบทที่25ข้อ5ข้อ6เป็นกฎหมายที่ไม่ปกติ แต่เราเห็นการกระทำแบบนี้ในพระธรรมรูธครับ ข้อ29ถึง33ยังมีชายพี่น้อง7คนพี่หัวปีมีภรรยาแล้วก็ตายไม่มีบุตรแล้วน้องที่2ที่3นั้นก็รับหญิงนั้นเป็นภรรยาทั้ง7คนก็เหมือนกันไม่มีบุตรแล้วก็ตายที่สุดผู้หญิงนั้นก็ตายด้วยเหตุฉะนั้นในวันที่จะฟื้นขึ้นมาจากความตายหญิงนั้นจะเป็นภรรยาของใครโดยนางได้เป็นภรรยาของชายทั้ง7นั้นแล้ว แน่นอนคำถามของพวกเขาเป็นคำถามที่ ขำดีตลกดีนะครับ ข้อ34ถึง36พระเยซูตรัสแก่เขาว่าคนยุคนี้มีการสมรสกันและยกให้เป็นสามีภรรยากันแต่เขาเหล่านั้นที่สมควรจะรู้ถึงยุคหน้าและรู้ถึงการฟื้นขึ้นมาจากความตายไม่มีการสมรสกันหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันเพราะว่าเขาจะตายอีกไม่ได้เพราะเขาเป็นเหมือนทูตสวรรค์เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกแห่งความฟื้นขึ้นมาจากความตาย ในพระธรรมมัทธิวและมาระโก พระเยซูบอกพวกเขาถึงปัญหาว่าพวกเขาไม่รู้ทั้งพระวจนะของพระเจ้าและฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ข้อ 37 38 แต่คนที่ตายจะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่นั้นโมเสสก็ยังได้สำแดงในเรื่องพุ่มไม้คือที่ได้เรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระเจ้าของคนตายแต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็นโดยว่าจำเพาะพระเจ้า คนทุกคนเป็นอยู่ เห็นไหมครับพระเยซูตอบคำถามของพวกเฮโรดและฟาริสีอย่างดีเยี่ยม พวกซาดูสีนำเรื่องเก่ามาบอกแก่พระองค์ด้วยความคิดที่ว่าผู้ที่ตอบคำถามนี้คง ได้รับการเยาะเย้ย พวกซาดูสีเกิดขึ้นในช่วงเวลา300 ปีก่อนคริสตศักราช มหาปุโรหิตของอิสราเอลส่วนใหญ่นะครับมีอำนาจในพระวิหารก็จะเป็นพวกซาดูสี พวกนี้ก็เป็นบุคคลชั้นสูงและก็ร่ำรวย พวกซาดูสีปฏิเสธการอัศจรรย์ เขา บิดเบือนพระคัมภีร์เรื่องเหนือธรรมชาติพวกเขาก็มีข้อขัดแย้งกับฟาริสีฟาริสีนี่เชื่อในเรื่องของ เหนือธรรมชาตินะครับ พวกเขาไม่เคยยอมรับข้อผิดพลาดของพระคัมภีร์ มีข้อเหมือนกันระหว่างความเชื่อของพวกซาดูสี พวกซาดูสีเป็นศัตรูสำคัญของพระคริสต์ในสมัยนั้น และตัวหลัก ตัวแรกนะที่ข่มเหงคริสตจักรพวกฟาริสีและก็พวกซาดูสีเป็นผู้นำในการข่มเหงองค์พระคริสต์เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ฟาริสีก็วางมือในเรื่องนี้ เขาไม่สนใจเรื่องการข่มเหงพระองค์หรือติดตามเรื่องของพระเยซูอีกต่อไปนะครับอันที่จริง พวก ฟาริสีหลายคนเนี่ยกลายมาเป็นคริสเตียนในตอนหลัง อย่างไรก็ตามนะครับพวกซาดูสีก็ยังข่มเหงคริสตจักรต่อไป เราอ่านเรื่องนี้จากตอนต้นของพระธรรมกิจการบทที่3และ4ได้การฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติและเป็น ตัวทดสอบของพวกซาดูสีซึ่งไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติและก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าไม่มีการบันทึกไว้เลยว่ามีพวกซาดูสีมาหาความรอดโดยในทางพระคริสต์ฟาริสีคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัสกลับใจใหม่ใน กิจการบทที่6ข้อ7ก็บอกเราว่าและพวกปุโรหิตเป็นอันมากก็ได้เชื่อในพระศาสนา ปุโรหิตหลายคนมาเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าในองค์พระคริสต์แต่ไม่มีบันทึกไว้เลยว่ามีซาดูสีกลับใจใหม่นะครับ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมลูกาไปอ่านและศึกษาด้วยกันทำรายการก็มีบทศึกษาหรือบทรายการนี้ส่งมอบแด่ท่านโดยที่ท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเชิญครับติดต่อมาที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปณ24พระโขนงกรุงเทพ10110วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่ายทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 086 522 9688
เส้นทางนี้อาจดูยาวไกล แต่หัวใจฉันจะไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะดูน่ากลัวแต่ฉันก็จะวิ่งต่อไป ในวันที่ทางดูมืดมนในวันที่เหมือนไร้เป้าหมายแต่พระองค์ทรงรออยู่ที่เส้นชัยทรงเป็นแรงใจให้ลุกขึ้นใหม่ ให้ฉันวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันล้มลงพระองค์คือแรงที่พยุงใจให้ลุกขึ้นใหม่ เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันอ่อนล้าพระองค์จะคอยพยุงให้ถึงเส้นชัยฉันจะมองที่พระเยซูฉันจะวิ่งไปกับพระองค์บนเส้นทางที่ดูเหมือนลำบากพระองค์ทรงชนะฉันก็เชื่อว่าจะชนะจะวิ่งต่อไปไม่หยุดไม่หวั่นไหว จนกว่าจะถึงเส้นชัย เส้นทางนี้อาจดูยาวไกล แต่หัวใจฉันจะไม่หวั่นไหว แม้เส้นทางจะดูน่ากลัวแต่ฉันก็จะวิ่งต่อไป ในวันที่ทางดูมืดมนในวันที่เหมือนไร้เป้าหมายแต่พระองค์ทรงรออยู่ที่เส้นชัยซึ่งเป็นแรงใจให้ลุกขึ้นใหม่ ให้ฉันวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันล้มลงพระองค์คือแรงที่พยุงใจให้ลุกขึ้นใหม่ เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันอ่อนล้าพระองค์จะคอยพยุงให้ถึงเส้นชัยฉันจะมองที่พระเยซูฉันจะวิ่งไปกับพระองค์บนเส้นทางที่ดูเหมือนลำบากพระองค์ทรงชนะฉันก็เชื่อว่าจะชนะจะวิ่งต่อไปไม่หยุดไม่หวั่นไหว จนกว่าจะถึงเส้นชั แม้ทางจะไกล แม้ใจจะเหนื่อยแต่ขอให้ฉันยังคงวิ่งด้วยใจศรัทธา เพราะพระองค์คือความหวังที่ไม่เปลี่ยนไปผู้ทรงนำหน้าให้ฉันวิ่งตามพระองค์ เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันล้มลง พระองค์คือแรงที่พยุงใจให้ลุกขึ้นใหม่ เมื่อโลกนี้ทำให้ฉันอ่อนล้าพระองค์จะคอยพยุงให้ถึงเส้นชัยฉันจะมองที่พระเยซูฉันจะวิ่งไปกับพระองค์บนเส้นทางที่ดูเหมือนลำบากพระองค์ทรงชนะฉันก็เชื่อว่าจะชนะจะวิ่งต่อไปไม่หยุดไม่หวั่นไหว จนกว่าจะถึงฉันจะมองที่พระเยซูฉันจะวิ่งไปกับพระองค์บนเส้นทางที่ดูเหมือนลำบากพระองค์ทรงชนะฉันก็เชื่อว่าจะชนะจะวิ่งต่อไปไม่หยุดไม่หวั่นไหว จนกว่าจะถึงเส้นชัย ที่พระองค์เตรียมไว้